สวัสดีครับพี่น้องครับ มาเมื่อนี้พามาเบิ่งรถตัดอ้อยครับ ทีมงาน เฒ่าแก่เลด หรือว่า เสี่ยเลดครับทางหนองตูเฮาพี่น้อง นี่แหละครับนี่ย่างผู้น้อยๆใจใหญ่ๆครับ เสี่ยเลด ทีมงานทางหนองตูครับ ตำบลภูเงินเสรภูมิร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับ ผมก็บ่ได้มีโอกาสได้มาถ่ายเท่าใดครับสำหรับรถตัดอ้อยนะครับ มื้อนี้มีโอกาสครับ เข้ามาเล่นมายามทีมงาน น้องนุ่งทาง บ้านหนองตูนะครับ เสี่ยเลด มาชมกันเลยพี่น้องนี่ มาตัดอ้อยของ ทีมงานทรัพย์สถิตนะครับ ทางบ้านหนองกุงเฮานี่แหละครับพี่น้องครับ ตรงข้ามวัดป่าสันติวนาวาส บ้านหนองกุงตำบลภูเงินเสรภูมิร้อยเอ็ดนะครับ ค่ายสีแดงๆครับ เค้ก เก้าพันนะครับ ไปไปชมกันเลยพี่น้อง ผู้น้อยๆแต่ว่าใจใหญ่ครับ ใจถึง สำหรับเสี่ยเลดนะครับ ราคาประมาณสิบสองล้านแปดแสนกว่าบาทครับพี่น้องครับสำหรับรุ่นนี้ เช็คเก้าพัน จัด ให้ลูกไส้นะครับลูกไส้เป็นผู้ขับเองนะครับสำหรับรถตัด โอ้ แห้งมากเลยพี่น้องแห้งขนาดเลย อ่ะเปิดฤดูกาล นี่แหละครับ พูดน้อยๆบางๆชิ่งแง่ๆนี่ เสี่ยเลด ยิงมาทางหนองตูครับ โอ้ แห้งครับ อืม แกะกล่องป้ายแดงครับ ออกมาใหม่ๆหมาดๆสดๆปีนี้ครับ พร้อมพ่วงนะครับสองกระเซ้าสองอันนะครับ อ่า รวมๆราคาก็เกือบเฉียดยี่สิบล้านไปเลยพี่น้องนะ ถือว่าใจนะครับ ใจสุดๆน้ำเสี่ยเลด โอ้อ้อยก็งามพี่น้องอ้อยก็งาม อ้อยเสียเล็กครับ หรือว่าทรัพย์สถิต โอ้ลมแห้งพี่น้องเอ้ยลมแห้งครับนะครับ เพิ่งเริ่มครับเพิ่งเริ่ม ช่วงนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงกว่านะครับ อยู่กับทีมงานเสี่ยเลียดครับ ทางช่อง YouTube สมบัติดั้มซิ่งนะครับวันนี้ พามาเบิ่งมาชมนะครับ รถตัดอ้อย เค เก้าพันนะครับ รุ่นล้อยางนะครับพี่น้องครับ เครื่องไอวิโก้นะครับอิตาลี สี่ร้อยยี่สิบแรงมานะครับรุ่นนี้พี่น้อง ตู้แอร์เย็นฉ่ำ วี ไอ พี เอ็ม ร้อยแปดครับ เป็นโตลากกระเซ้านะครับ เต็มกระเซ้านี่ ประมาณเจ็ดตันนะครับ บรรทุกได้ โอ้ไงงองพี่น้องเอ้ย หนีทำแม่เถ่าแก่ไป เถ่าแก่นั่งข้อหม้ออยู่พี่น้องเอ้ยเสียเลียด สุดยอด ไว้หนีทำแม่เถ่าแก่ไหม มันไงนี่เดี๋ยวนี้ โอ้ ลูกชายเพิ่นเป็นผู้ขับครับ สำหรับรถตัดนะครับลูกชายขับเองเลย นี่ครับ ใบละล้านครับใบละล้านนี่สำหรับกระเซ้านี่ เอ็มร้อยแปดเป็นโตล่าครับ อ่าของเพิ่นเองเบิดสุยางสุแนวพี่น้องสำหรับเสียเลียด ใจถึง รวมรวมแล้วยี่สิบล้านนะครับอู้ อ่าลูกไส้ซื้อวางได้ก็ลูกไส้ ซื้อวางได้ก็ลูกไส้ อ่าผู้เบาแคคเกอร์ยังวัยรุ่นอยู่เนาะอ่าพอท่านมีลูกมีเมียยังโสดยังโสดแต่สำหรับลูกไส้ผู้ขับ เนี่ย เบาแฮกเกอร์แคคเกอร์นะครับสำหรับซื้อเพิ่นนะครับลูกไส้ เป็นผู้ขับเองเลยนะครับ เค เก้าพัน เครื่องยนต์อิตาลีครับ สี่ร้อยยี่สิบพลังมา รุ่นล้อยางนะครับพี่น้องครับนี่ โอ้ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว อ้อยก็งามพี่น้องอ้อย โอ้ลบแห้งขนาดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ กินต่อเข้าไปแล้ว เสียเหล็กเฮ็ดหยังไว้เนาะบ้านนี่ โอ้ต่อไม้ครับต่อไม้ เออเอาออกบ่เบิด อ่า กินต่อเข้าไปเลย เป็นหยังบ่ล่ะ น็อตขาดเลย หอยต้องแรงเลยบาทนี่
ไปไม่หาแก้ปัญหาได้ครับ
อืมนิดหน่อยนิดหน่อย โอ้ ต่ำต่อครับต่ำต่อ
รถตู้ไป
ผลงานครับ
ให้เสียเล็ก
ให้เสียเล็ก <laughs> น็อตขาดครับน็อตขาด โอ้ อืม อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนน็อตแป๊บเดียวนะครับ อ่าไข่อยู่นะครับน็อตมันขาดซื่อๆ เนี่ยครับคันเอาตอออกบ่เบิดหรือว่ามีตอไม้เหลืออยู่นี่ก็เป็นปัญหานะครับ เกิดปัญหากับรถเกี่ยวเข้าได้นะครับ อ่า <laughs> เปลี่ยนน็อตใหม่ครับเปลี่ยนน็อตใหม่
สวัสดีครับ
ต่อ <laughs> ยิ้มไหมเสียเลือด โอ้ เอาออกบ่เบิดนะครับต่อ นี่ละปัญหาของรถเกี่ยว ก็คือต่อไม้นะครับ โอ้น็อตขาด เดี๋ยวเปลี่ยนแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะวันนี้ก็อยู่กับ รถตัดอ้อยนะครับ เช็คเก้าพันนะครับพี่น้องครับโอ้ พันบักใหญ่ ยางก็ใหญ่พี่น้อง สะพานลำเลียงอ้อยนะครับ กำลังเปลี่ยนน็อตนะครับ น็อตขาดนะครับส้นต่อบางหันนี่พี่น้อง พัดลมใหญ่ ทีมงานเสียเลียด นะครับทีมงานทางบ้านหนองตุตำบลภูเงินเสรภูมิร้อยเอ็ดนะครับ นี่เขามาตัดอ้อยให้ เสียเล็กนะครับทรัพย์สถิต อ่ะเรียบร้อยครับ พร้อมลุยต่อครับ เดี๋ยวลุยกันต่อ อ่าน็อตขาดนะครับโอ้ ต่อนะครับออกว่าเบิด
ว่าไงวะลูกครับ
<laughs> ป่า ธรรมดาเลย
ว่างด้วยครับว่างว่าง
อ่ายังโสดครับยังโสดลูกไส้ อ่า ผู้เบา ชักเกอร์ อ่าเป็นผู้ขับเองเลยนะครับสำหรับรถตัดนี่ อ่ะ ลุยกันต่อครับ มาเอาเด้อเสียเล็กเลยต่อไป อ่ะ กระเซ้าทั้งนาสิเต็มนะครับ ต้องเอากระเซ้าอีกขั้นแลนตามนะครับ อ่า เพื่อจะได้รองรับ รถตัด ทันเวลานะครับ อีซูซุ เอฟ เอ็กซ์ แซด โอ้ หม้อก๋วยเตี๋ยวใหญ่ สามหกศูนย์ โอ้ รถกระเซ้านี่คันบ่แห้งนี่ลากบ่ไหวนะครับ อ่าต้องใส่รุ่น อ่าเก้าสิบแรงขึ้นไปนะครับ นี่น่าจะเต็มแล้วนะครับน่าจะเอามาไทยใส่ สิบล้อนะครับใส่เทเลอร์พ่วงนะครับรถพ่วง อ่ะเดี๋ยวเบิ่งวิธีเพิ่นเอามาใส่ครับน่าจะใส่คันนี้ล่ะหรือคันใดล่ะ ใส่คันใด อ่ะเอามาเทียบก่อนนะครับ ถ่ายใส่พ่วงนะครับ เนี่ยขั้นตอนการ เอาอ้อยมาเทใส่ รถพ่วงนะครับ รถไถลากกระเซ้านะครับ เมื่อนี้โยกับทีมงานเสียเลด นะครับเสียเลดนะครับเขาแก้เลดทาง ทีมงานทางบ้านหนองตูตำบลภูเงินเสรภูมิร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับ รถตัดอ้อยเค้กเก้าพันนะครับ แกะไม่ป้ายแดงครับ ปีแรก กับทีมงาน อ่าเฒ่าแก่ น้อยนะครับ กับบ่น้อยละว่าใจใหญ่อยู่นะครับ ทีมงานทางหนองตูพี่น้อง เค้ก เก้าพัน อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบสำนี้สักวันพี่น้องนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพอกันไหมครับผม ขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่น้อง อยู่ดีสบายสุขูสุขคนนะครับ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ร่ำให้รวยกัน คลิปนี้ ลากันสำนี้แล้วครับ สวัสดีครับผม